สวัสดีครับพบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับรายการที่พาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีความสุขมีรอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรามาจับเป็ดไข่นะครับเพื่อที่จะส่งลูกค้านะครับนี่ครับ เราก็จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ วันนี้จับพันห้าร้อยตัวนะครับ ให้หลายๆท่านได้ดูนะครับว่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้เป็ดไข่ที่เราจะนำส่งลูกค้านะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่อยากได้เป็ดไข่สาวๆสวยๆนะครับน้ำหนักดีๆไหล่กว้างๆตูดหย่อนๆแล้วนะครับโทรมาหาผมได้เลยศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ท่านที่อยาก จะมีรายได้รายวันมีรายได้ทุกวันก็ฝากไว้อีกหนึ่งอาชีพนะครับจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็ได้นะครับก็คือเป็ดไข่นี่นะครับ นี่นะครับไม่ว่าท่านจะเลี้ยงเพื่อที่จะ บริโภคในครัวเรือนหรือแจกจ่ายญาติพี่น้องนะครับหรือเหลือจากนั้นค่อยเอาไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ หรือทำเป็นธุรกิจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับทำสั้นๆนะครับไม่ได้ทำคลิปยาวนะครับเพราะชุดนี้เราก็ขึ้นบนรถได้เยอะแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับท่านใดที่ อยากจะได้ก็โทรมาได้เลยศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สร้างรายได้ได้จริงนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ